ปลาอ้ายเพิ่นหยามมาทุกคน โอ้ บักลายเลยทุกคนเลย ปอ เอานะ ทางปลาเข่ง
น้องแก้มจันทร์ ใจอายสะบัน
โอ้ม้วนนะทุกคนเลย กินจีนบ่
ลาบ
ลาบกินบ่
อืม
บรรยากาศตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้เช้ามานี้ครึ้มฝนคือเก่าแต่ว่าน่าจะวิทย์แหละ ครึ้มลมหนาว เอาสบายดียามเช้า วันนี้ พบกับมะทองคือเก่าทุกคนเลยบ่ได้เข้าป่าได้ช่วงนี้เลย มาแต่ป่าก็สิพักยาวเลยบัดนี้นะ พักยาว เพราะว่าสิได้เกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวทุกคนเลยเพราะว่าฝนวิทย์แล้วบัดนี้นะ สิได้ออกไปหาเกี่ยวข้าวหน้าทงนี้ก่อนหน้าทงนั้นก็ ข้าวก็อันยะอยู่ละ เพราะว่าฝนตกดินหลายมื้อเลยก็ฮุบปะไว้แถวคันหน้าแบ่ไปนำนั้นแล้วทุกคนเลย เจ็ดแปดไห้พู <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหน้าทงนี้บัดนี้ไปเกี่ยวหน้าทงนี้ อ่ะกำลังสิกาเกมเครื่องของออกไป สบายดี โอ้ไปเกี่ยวข้าวบ่ อื้อ อย่าลืมได้ลงไปเกี่ยวนะไปนะ นี่แม่นเลยลิ้นเล็บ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 นี่นะ ไปทุกคน อ๋อเดินทางกันบัดนี้ ฝนก็ ขันเศร้าเลยก็ถือว่าเป็นการดีทุกคนเลยเพราะว่าเส้นทางกับการสัญจรไปมาเนี้ยช่วงนี้นะ โอ้ลืมหมกอะเนาะ มาแต่ป้าทุกคนมาเลย เป็นไข้เลยไข้น้อย เป็นหวัดเมื่อคืนนอนไม่ได้ตันดังอ๋อตัว เจ็บมัดคอนี่ เป็นย้อนนั่น อากาศเปลี่ยนแปลง ข้าวปรับตัวนั่นไม่ทันทุกคนเลย กินเป็นกิน มีน้ำพร้อมไปกินนะ อ๋อ นอนมาแล้วทุกคนเลยเข้ากัน พระเจ้าเด้อเกี่ยวนี่เด้อ เข้าลมนะ <laughs> ว้าลมพักลมแน่เลย โผล่มาเลยแถวนี้นะ
เออนี่นี่น้ำเงิน
มาฮอดหน้าเลยทุกคนในบัดนี้ โอ้ตัวเขาก็ล้มโถทีบโถเด่นเลย มายังมาเกี่ยวข้าวบ่ฮะ
มาเกี่ยวข้าวเหมยเกี่ยวแล้วดิ
โอ้ ไปเลยมาเกี่ยวแต่เฮิงมึงเนี่ยล้มมาเลย
หมูแห้งกับเต๊กก้อยไม่ได้ข้าวเต๊แดง
ไอ้เพิ่นไปยามอะไร ไปยามตอน นี่อายเพิ่นเกี่ยวสองมือเลยหน้าถงนี่สองสามมือแล้วนะ โอ้มีทันเปะแล้วนี่ แถวนี้เพิ่นเกี่ยว มันเลิงมาแล้วทุกคนเลยปุ๊ ขาต่อไม้ดำๆพุ่นแหละ ขึ้นมาปุ๊ใส่กกเปิดต้นนั้นนะ เกี่ยวขึ้นมาพี่แมนหมดเลยเหลิงหมดเลยทรงนี้ก็ดี เพราะอาหน้านะมัน มันอยู่โน่นทุกคนคันมีเซอร์เข้าดอผัดขึ้นพร้อมเดียวผัดอันนะ มันโปะดันเฮ็ดเนี้ย มาเอาซีนบ่จังโอ้ยกระเดียวก็มาเกี่ยวข้าวซอยป่ะ
เออกูมาเอาซี กูยังไม่แล้ว
บิได้ได้นี่ มือหน้าลงโทษได้
กินแม่นะที่ข้าวกันนะ
อืมติบข้าว
มาเพื่อนข้าว
แนวกินกับซีนหมูป่าได้ทุกคนมามื้อนี้นะ
นี่แหละนะ
ได้ซีนมากินเลย
ไปกินชีสแล้วได้ มาเด้อกินข้าวเด้อ
แต่จำแจ้วแล้วนะเบอร์พักกัน
เออตัว
จำใจยาก
<coughs> พอในยางมาแต่เช้านี้ซุ่มคอยหอดก่อน
ยางมาอยู่ปะ
เยอะมันว่าสวยละใจละ
คนว่า <laughs> สายช้ำเลยดิ
กูเอาโทษไปตำปั้นข้าว
ไหวช้ำเลิกมันท่านละท่านรถทุกคนเลย มื้อนี้แยกเดียวไปนะสองสามกลุ่ม
กินกินบ่
ก็เลยอันพอตัว อันนี้บ่เอามาแทนชิ้นหมูนะ ฮะ
รู้นะ
โอ้พักยาวเลยเนาะตามพักเดียวก็พอกิน
เยอะ โทษขอมาแต่ไทยพุ่นกูเอาขออ้าวไปเถอะแม่
พอตอนนี้นะเอามาอีกแล้วไหม โอ้โห <laughs> สามพักทุกคนเลย
กูก็ยัง
เอาละ สองมัน
กูไปจ้างเขาว่าไปตำมันก็ไม่ได้
เอา ได้ซีนหมูไปกินแล้วโทรมาจู
กูไม่ได้ไปให้แต่ท้องว่ายาวเอาโทรแก่มันแล้วกูโทรกู
อันนี้ปลาอ้ายเพิ่นหยามมากทุกคนโอ้ บักลายเลยทุกคนเลย
ไปอีก ไปอีกกูได้แกงกินแล้วมึงนี่
ปอตัว เอานะ ทางปลาเข่งปลาเพอนี้
กินแล้วไปอีก
ปอ บาทเดียวบ่เลยนี่
บัดเดี๋ยวละ
ปลาเข่งทั้งหมดเนาะ
เราแกงแกง
ฮะ ตัวงามทั้งหมดปลา ฮะผูกก็มากเลย เดี๋ยวกินกาแฟย่าเพื่อลาทุกคนเลยจะลงไปเกี่ยวข้าวกันนะ เติมแห้งก่อนเมื่อคืนนี้นอนมีรับเป็นวัดเด้ บ่ซั่นล้มข้ากลางหน้าได้
กิน ไปได้ไปแล้วเชียว
โอ้มานะหมู่เอาคู่อันคู่แนวเนาะ
เอาปลา
มื้อหน้ามาอีกเด้อ
เออ ตัดเอาเนี่ยโพ เอ็ดไม่ขาด
มาคานห้ามห้ามน้ำ ป้าทุกคนลงเกี่ยวข้าวก่อนบัดนี้
อืมลง
สายเลย
เอาปลาเอาปลาแล้วก็ไปได้
โอ้ตัวข้าวน่ะทุกคนมันสูงพวกนั้นนี่เพลงข้อออกคอยเลย มันยังล้มนะ โพดโพดแล้วข้าวสูงปีนี้นะ ทิศหนึ่งจังแล้วมีแล้วทุกคนเกี่ยวอีไปอีมาเพื่อเบิ่งนะ โอ้ผักกระเดาก็เริ่มมันนั่นแหละเบิดล้นเลย กินกับลาบป่าคักนี่นะ โอ้ เฮ็ดมัดกระแดบทั้งหมดทุกคนเอ้ยมัดน้อยเป็นกำเป็นกำ มัดกันยะเท่าไร มันนานแล้ว แต่ว่าเหมาะสมนะครับฝนตกช่วงนี้นะ ก็กูผักกระเดา ล่นเลย เกี่ยวจากมือนะพี่นี่นะ
สองมื้อแล้ว
สองมือเพราะอันนี้นะ
สาม
สามมือนี่นะ โอ้สามมือพี่ไหวมากเพื่อนนี่เออหนึ่งตัวนะ เออหนึ่งสองเฮอ นะส่งเกลียวก่อน โอ้ย่างน้ำอีก สายรถอย่างนี้
ซื้อเลขอ่อนคักบัดที่เฮาเอาคักคักสัตว์ไปออกทางใหม่ ซื้อเลขไก่ผัดไปออกนกยูงบัดซื้อเลขแมงมุมผัดไปออกปลา ใหญ่ เป็นแนวนี้โอ้ยมีแต่สิถูกตายเป็นแบบนี้โอ้ยมีแต่สิถูกตาย
เขามีลูกสอนหลายเลยเขา
เป็นทั้งโศกต่างลางกะจังบาโศกต่างลางกะซากะต่างลางกะจังบาโศกต่างลางกะซากะต่างลาง
เกี่ยวไหวไม่ได้ได้เขาอันนี้นะ มันน่ะนะทุกคนเลย ลูกมันหลายนะลูกสอนมันลูกน้อยๆ อันต่ำๆไหมนะมันกระเทิน
สวผู้สูงวัยแต่หัวใจ นั้น
วิทย์ทุกคนโผล่นะ เอาไปเอามาเข้านี่ก็ได้ เร็วเห็นเลยนะคนผ่านนั้นนะอยู่คนละพระนะ นี่จะเข้าไปเลยมันจักซื้อมัน เพราะแต่มันสูง เข้ากลางเนาะเข้าสิ เบิ่งเคยมีคนเนาะ
โอ้มันแล้วเลย
บาชอดแล้วมีแต่คน
ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่เห็น มึงรู้ แต่เช้านี่แต่เนี่ยเริ่มมีแนวบ่อยู่
เขาเกี่ยวว่ามีเบิ่ง
มันยะทุกคนเลย อันนี้แหละนี่ อันนี้ น่ะนี่ คอมเมนต์มีปีกเนี่ยน้อยขึ้นแล้วป่ะนี่
คือมันน่าจะจะนั่นแหละดำๆอยู่เลยเถอะ อาบอยู่รีเลยเชียว
โอ้ วิทโหแล้วก็มันนี่นะ มีเปเตเซอร์แล้วเขาอันนี้นะ
เชื่อเขาเชื่อเขาไปอีกเขานี่ทำยังไงหลาย
วิทโหนะ ค่อยนะแมตหกสิบปลายนี้ ความสูงค่อยนี่เข้านี่ยังโทมโหอยู่ได้ทุกคนเลย โอ้เบิ่งกว่า เออมีอีกคนนี่กะ <laughs> โอ้ยมีคนได้ มีอยู่ทุกคนเลย เอาสิลงเกลเข้าก่อนบัดนี้ เออสูงเกินดำเข้าพอดี แท้สูงวะ ผมโห ยาวๆเลย ลมแห้ง เอาสูงลมแห้งเป็นอย่างนี้ เสื้อตีนเล็กโหน เต็มนี่นะ คอยก็เอาไว้แล้วสำนี้ มันมาเจออันนี้อยู่สังมัง นี่แหละ เบิ่งอันนี้แหละ ข้าวสวยงามเจอหามันล้มนะ
ข้าวประตูกัดมาแล้วนะพาเอาเข้ามาเหย้ามาเชื่อ
เออ เคยดิมาเกี่ยวข้าวล้มเนาะ ยอเอวมาไง นี่นี่กูเหอะเจ้าโก้ย ไปหาซื้อไก่มาเลี้ยงดอก สอบข้าวนี่มดเยอะมดไก่ โหดโด ฮะ แล้วคืนนี้ทุกคนเลย ล้มขนาด เดี๋ยวตอนแรกเกลียวเฮ้ยใหญ่ ได้สามหนึ่งเหือสอง สองเหือสามเหือใหญ่นะ มันสาเข้าอัน เข้าสูงแล้วก็มันล้มแน่ทุกคนเลย ถ้ามันมีล้มก็ธรรมดาอยู่พอสาก็ แบบลูกมันสอนขึ้นหลายนะ พอลูกมันมีลายนะครับก็ โอกาสที่จะดืบเกี่ยวไว้ได้อยู่ ขึ้นได้แบบนี้ได้ หากินข้าวกินน้ำก่อน สิบเอ็ดโมงแล้ว
ใจกอดน้องแจ่มจันทร์ ใจอายสะบัน
โอ้หมอนได้ทุกคนเลย
คิดถึงห้อยกอดทุกวินาที
กินจีน
กินจีนป่ะ
ลาบ
ลาบกินป่ะ
อืม
โอ้ ลาบจีนหมูทุกคนเลย ลาบจีนหมูป่า สุดยอด ใส่บะลงเกลียวเขานะ บ่
มีเกี้ยว
มีเกลียว เจ้าเด้
บ่มีเกี้ยว
เกลียวเถิงจับเจอ
หาข้างข้าง
<laughs> ยังกันค่าย ฮู้ย กินกาแฟอีก โอ้ จานขันค่ายเพิ่นบอก โอ้ อาหารพื้นบ้าน บ้านเฮาเลย ปิ้งปลาปลาขมอนทุกคนเลย <coughs> อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเลยอันนี้ป่าน้อยนี่อายยามมาเมื่อเช้านี่ โซนตัวนี้นี่
แตกแตกเนี่ย
ประเภทปลาเข่งปลาเพิ่นนี่นี่นี่ น้ำนี่น้ำใสได้มีไหมน้ำกิน เดี๋ยวให้กินก่อนอันนี้แกงปลาน้อยทุกคนเลย แม่เป็นแกงท่า เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดกินนี้ละเนี่ยเพิ่นโคแล้วละ อันนี้หมกป่านี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อไปงงอยู่ดิ อืม เติมไปด้วยข้าวไหม้ได้
ลักว่าวเข้าเต็มป้า
<laughs>
บ่
อืมข้าวไหม้ได้นี่ อืมหมดนี้ละ บีใส่คือบีแซ่บเลยเนาะครับ อืม ผักน้อยโพดบ่ หาหอมอยู่เด้อ แล้วนะกินข้าวได้ไหมนี่ได้ชิมมันก่อน
ก็ก็ก็
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ขออนุญาตชิมคำใหญ่เลย
กิน แกงปลากูกินแล้ว นี่ไปเบิ่งปลาอีกอีละ น้อยๆเลยนะ
เป็นวัดทุกคนมีมีกินเบอร์ปากไหมนะเอ้าชิมไหม จางเนาะ
อย่างน้อย
ฮะ
อย่าง
เสิร์ฟไม่เกินอันนี้ ผักเม็กทุกคนเลย ผักกินกับ ตักพร้อมเลยได้ โทยช็อต ตักกินข้าวก่อน อู้ดู
พักยังไม่ละลายอ๋อ
อันนี้แคมบ้านนาขามทุกคนเสิงที่เร็วเห็น ถึงเสิงเหินเขาเสิงนี้แหละ บ้านแถวนี้ คือคือนึง
มีไปเพื่อนนะ
พักในล้างแล้วป่ะนี่ สิล้างพักล้างสิก่อน
พักขเมกล้างแล้วบ่ อืม ร้อย เจ้ากูเออน้อยที่เรากูเอากระชามมา เขาซื้อปลาแล้ว
โอ้มาชื่อกระตะกระโดน
นอนแล้วว่า กระตอกเลย
แถมพักนี่ เอา ลง เสื้อพยางนะ ต้มเอาหลาน เจอได้หน่อไม้
ไม้เพื่อหาก็ออกแต่มหนึ่ง
ไม่ก่อนไปกัน
บ้าวกระตั้งบ้าวกระตั้ง
เลยงบป่าแล้ว
เรา โบโบกองกองนี่ก็ เมื่อกระโบงเขา ไป
แปะจะพยางมันได้
แปะแล้ว ธรรมชาตินี่ละ
ชิเลโถ้ยนึงสิ
ตั้งอยู่บ่
ย่างอยู่ถ้วยนึงได้แก่
ตาเขาลงมา
ปลาที่สองโหยได้
มามาทุกคนกินข้าวง่ายก่อน
บ่าว
ผู้เริ่มมา
ไอ้โบฮะ
ให้รถไป
ขึ้นมาก็มามีครบกระจงไว้เออสุภาพขึ้นมาก่อนกินก่อนนะ
โบ อิ่มหรือเปล่า มาก็กินห้าม ตั้งมาแล้วนะ ตั้งเนื้อเด็กเนี่ย
สองถ้วยสองถ้วย
มาทุกคนมา ลาบหมูป่า
สามถ้วย อ๋อเดี๋ยว
น้อยสองถ้วย
กินข้าวมันที่ห้า
เออ
ถ้วยเดียว
ปลาน้อยถ้วยเดียวก็โอเคแล้วนี่ สำนี้ก็โอเคแล้วแนวกินก็ได้
อืม
น้ำคิดนะ
ถ้วย
เพิ่นเยอะเว้ยเพิ่นเยอะเพิ่นอื่นแนวนั้นมั้ง ไหวพระนี่มันนี้ ผักเม็ก ไม่เอามาคิดดีเหมือนกันนะ
เยอะจังนี่ ดิบ เอ็ด ต้มกาแฟ
กินกาแฟยังพอแล้วยังมีกินข้าวนี่ อืม หนาเม่น ไปเชื่อก็ได้กินคือเก้าหนาเม่น ขอเพิ่นก็ไปกินทุกคนแม่เพิ่นก็ไปกิน เงากิน กินก่อน เพิ่นกินกาแฟอยู่พุ่นเขาอิ่มแล้ว อืม
ทำข้อแบทก็ได้ทำ ไม่มี
เจ็บปูอยู่พุ่น เพื่อไปกินข้าวบ่ มีเยอะ กินละ อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มนะทุกคนเลยนี่ มาก่อนกินก่อนพี่เลยนะ ตอนแรก เอามาอีป่านี่น้อง มานนี่ป่านี่ ยามคู่มือยามตลอด ถืออยู่เนี่ยนะทุกคนเลย เนี่ยกินพอได้กินอยู่มาหน้าตรงนี้นะ
ขน้อย
เดี๋ยว
เอาทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยพักผ่อนถึงเติบนะ ตอนนี้ก็ยังมีอันนั้นไปเลยนะ มันทะละ หากระสอบสิบสองโมงทุกคนแต่ว่า สิบสองโมงปลายๆห้าสิบห้าแล้วเคยหอดบ่ายโมงหนึ่งโมงเลย เขาลงนะพวกเขาลงเป็นตั้งแต่สิบสองโมงพอละสิบสองโมงกินข้าวอิ่มแล้วเขาลงเลย ว่าคอยพักผ่อน หึงเติบทุกคนเลย เป็นหวัดเป็นไอไข้น้อย ไข้น้อยเลยเดี๋ยวนี้นะเจ็บคอเว้าก็มีอ้อแล้วทุกคน เอ้าเหลือจังไงก็ คลิปก็ถ่ายไปเต็มที่นะทุกคนเลยพอดำพอดี ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนพุ่นละจังอัปเดตให้ เบิ่งอีกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ มื้อนี้พ่อส่ำนี้ก่อน แต่สิลงไปเกี่ยวข้าวทุกคนเลยเฮอใหญ่นะบ่ฮู้สิแล้วหรือบ่ เพราะว่า สิฟ้าวเหลงไปเสื้อหน้าทงนั้นแน่นี่ก็ยังเลิงโถทงแล้วทุกคนแต่เอาน้ำกันไม่ทัน เอาจังใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอาขอโมขอบใจหลาย อยู่ดีมีแฮงมาชูทุกคนสบายดี